ประเทศไทยเตรียมเข้าสู่สภาวะลานีญา ฝนเพิ่มขึ้นหนาวกว่าเดิม อะไรคือสภาวะลานีญา ข่าวสดRECAP จะเล่าให้ฟังค่ะ คุณผู้ชมคะ กรมอุตุนิยมวิทยาแถลงนะคะว่าประเทศไทยจะเข้าสู่สภาวะลานีญาในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็จะต่อเนื่องไปจนถึงช่วงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ส่งผลให้ครึ่งปีหลังของประเทศไทยมีแนวโน้มฝนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และอุณหภูมิยังคงสูงกว่าค่าปกติ แต่ก็มีแนวโน้มนะคะที่ฤดูหนาวปีนี้อุณหภูมิจะลดลงกว่าปีที่แล้วค่ะอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาบอกนะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันพบว่าปรากฏการณ์เอนโซอยู่ในสภาวะปกติค่ะ อุณหภูมิผิวน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณเขตศูนย์สูตรในเดือนที่ผ่านมาเย็นลงเกือบทั่วทั้งบริเวณค่ะ สำหรับอุณหภูมิผิวน้ำทะเลเฉลี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต่างจากค่าปกติประมาณลบ ศูนย์จุดเก้า ถึง ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ และคาดว่าปรากฏการณ์เอนโซที่อยู่ในสภาวะปกตินี้นะคะ จะเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะลานีญาในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็จะต่อเนื่องไปจนถึงช่วงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ปรากฏการณ์เอนโซเอลนิโยลานีญา Southern Oscillation เป็นความผันผวนของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณเส้นศูนย์สูตรค่ะ แล้วมันก็มีผลกระทบอย่างมากนะคะ ต่อสภาพภูมิอากาศทั่วโลก ปรากฏการณ์นี้ค่ะแบ่งออกเป็นสองภาวะหลักๆเลย คือเอลนิโยและลานีญาค่ะ เอลนิโยเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิผิวน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้เพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติค่ะ ซึ่งมันส่งผลให้กระแสลมการไหลเวียนเปลี่ยนทิศทาง ทำให้เกิดสภาพอากาศแห้งในบางพื้นที่ และฝนตกหนักในบางพื้นที่ทั่วโลกค่ะ โดยเฉพาะในเขตอเมริกาใต้นะคะ ซึ่งอาจจะนำไปสู่น้ำท่วมหนักส่วนลานีญาเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิผิวน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้เย็นลงอย่างผิดปกติค่ะ ซึ่งมันส่งผลให้กระแสลมการไหลเวียนกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แต่มีความแรงขึ้น ซึ่งมันส่งผลให้พื้นที่ต่างๆ อย่างเช่นออสเตรเลีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีฝนตกลงมามากขึ้นค่ะ ขณะที่พื้นที่บางส่วนของอเมริกาใต้และแอฟริกาใต้มีสภาพอากาศที่แห้งแล้งค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในปีนี้นะคะ ทางด้านผลกระทบที่เกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนในเดือนกรกฎาคม สิงหาคม และตุลาคม จะมีฝนมากกว่าปกติบางพื้นที่ค่ะ ส่วนเดือนอื่นๆนะคะ จะใกล้เคียงค่าปกติสำหรับภาคใต้ค่ะ จะมีฝนต่ำลงมากว่าค่าปกติในช่วงเดือนสิงหาคม และส่วนเดือนอื่นๆค่ะ จะสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อย สำหรับอุณหภูมิในช่วงเดือนกรกฎาคม สิงหาคม และตุลาคม คาดว่าทั้งอุณหภูมิสูงสุดและอุณหภูมิต่ำสุดจะสูงกว่าค่าปกติอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่ง องศาเซลเซียส ส่วนในช่วง สาม เดือนหลังนะคะ คาดว่าทั้งอุณหภูมิสูงสุดและอุณหภูมิต่ำสุดจะสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อยค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ปริมาณฝนในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมปีนี้นะคะ คาดว่าจะมากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ ส่วนในเดือนกันยายนและพฤศจิกายน คาดว่าจะมีปริมาณฝนน้อยกว่าปีที่ผ่านมา ส่วนในเดือนตุลาคมและเดือนธันวาคมค่ะ คาดว่าจะมีปริมาณฝนใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา สำหรับอุณหภูมิเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คาดว่าทั้งอุณหภูมิสูงสุดและอุณหภูมิต่ำสุดจะต่ำกว่าปีที่ผ่านมา แต่ยังคงสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อยค่ะ และตอนนี้นะคะ สภาพอากาศแปรปรวน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ข่าวสดRECAP วันนี้สวัสดีค่ะ ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ